ครับผมสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผมไทยจุฬานะฮะเดี๋ยววันนี้จะพามาดู บรรยากาศการยกยอนะครับ มี ทั้งยอใหญ่แล้วก็ยอยอเล็กนะครับสะดุ้งเล็กสะดุ้งใหญ่นะครับ มีหมดนะครับ เดี๋ยว เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอ้ได้หลายโลอยู่นะครับ
อืม
ประมาณกี่โลครับนี่
ประมาณ สามโลกว่า
ได้เยอะอยู่
อืม
เป็นปลากระบอกปลา
ปลาอะไรที่ทางอีสานเขาเรียกกระบอกปลาคุยลามปลาอะไรล่ะ
กระมัง
หลายหลายอย่างปลา สามแจสี่แจก็ว่าไว้
ครับ
<laughs> ตัวปีปี
มาทั้งวันหรือว่าเอากลับไปบ้างแล้วครับนี่
โอ้ก็ขายไปแล้วห้ากิโลแล้ว
โอ้ขายห้ากิโลแล้ว
อืมที่เหลือนี้ยังจะ ยกอีกอยู่
ครับคืนนี้จะอยู่ไหมครับนี่
เออ อยู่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  ดูรอดูปลาหนัง
ครับ
พวก ปลาอะไรเขาเรียกปลากดปลาขยงเนี่ย
อ๋อ
อืม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ก็ยกทีก็ได้ประมาณนี้แหละครับ โอ้ยโดดตะพึดตะพือครับพี่น้อง
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เหมือนปลาตั้งใจมาเข้ากล้องเลยนะครับ
มันจะเข้ากล้องตี
ตักทีโลสองโลนะครับ
อย่าไปนั่งเฮงข้างพยุทธ โอ้ยป่าจะลุงกันจะอ้างกองบันมือเฮ้ย แล้วอย่างนั้นได้พึ่งกะดอเด้ บัดว่างานตึกโหลบ้านละโต
หมานครับหมานครับช่วงนี้ น้ำมาใหม่ครับ เป็นยอใหญ่นะครับทำเองนะครับ เขาทำไว้ตั้งแต่หน้าแล้งนะครับก่อนที่ฝนจะมานะครับ ก็บางทีก็ได้ได้ก็ โลสองโลนะครับบางทีก็อาจได้มากกว่านั้นครับก่อนหน้านี้ครับมาไม่ทันครับ
เฮ้อ
หมายดังครับแถวนี้หมายดัง
เอาไว้โลดละยู่ยู่
อ่ายกอีกแล้ว ลองมาดูมุมนี้นะครับว่าจะหมานไหม
โอ้ตัวใหญ่
ก็ได้นะครับยกทีไรก็ได้ทุกครั้งแค่ว่ามากน้อยแค่นั้นนะครับ น้ำใหม่หมายดังครับผม
เฮ้ยกล้องไปแล้วกันมีเถอะ
นี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับก็จะมีคนมาทำยอใหญ่อยู่เยอะอยู่นะครับ
น้ำสองร้อยกว่าไร่
ยอธรรมดาแบบ ยกมือก็มีนะครับ ก็ชื่นชอบในทางคลิปการหาอยู่หากินแบบนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องใหม่นะครับ โอ้ทางนู้นติดเยอะนะครับเดี๋ยวซูมให้ดู
บาทนี่ไหมโคตรยกไหม
กล้องไปทางเลอคือทื่อแถวะ <laughs> กล้องไปทางเลอทื่อดีทางนั้น หมายดังท่อห้าครับผม หมายลับหมายดังนะครับ หมายนี้ขึ้นชื่อนะครับประจำปีแต่ละปีนะครับจะค่อนข้างจะติดเยอะนะครับ ยกทีนี่ได้เยอะ บรรยากาศ เซียนเก่าแก่ก็มีนะครับ
อันพ่อใหญ่แดงมาหาเห็นที่บ่ ตำรวจนั่งผมว่าอย่างนั้นล่ะ
กินได้ปลาขึ้นทอดแซ่บขึ้นทอดน้องน้องหัว
ฝนตกหนักได้สองสามวันนะครับก็ น้ำในลำน้ำชีนะครับก็เริ่มไหลเข้าอ่างเก็บน้ำนะครับ ปลาที่เห็นนี่ก็ขึ้นมาจากลำน้ำชีนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นปลาหน้าบานปลาอีไทย ปลากระมังนะครับ ปลากระบอกก็มีนะครับปลากระบอกก็เยอะอยู่นะครับ
ปลาหนองเชียงแดน กำลังแตก บ่เหลว บ่ได้ให้ออกน้ำนี่เจ้านี่ยังไทยเอาอยู่เด้นี่ขนาดบ่ให้ออกไทยเอาเฮา ก็เลยว่าเออก็เลยว่าเออไทยบ้านนี่โอ้ยป่ากำลังกระดองพี่น้องเลยคุณ สะดุ้งมันขึ้นซ่าหรือไงเนาะ
เออมันหนัก
ยุ่งเทิงเขาบ่ถึงสี่ได้ เขาถึงวันละโต วันละโตสองโต แล้วก็ปลาบาทละโล ปลามันขึ้นขึ้นคักขึ้นแน่ให้ได้พี่น้องเลย เบิ่งเอา ทายไปน้ำเว้าไปน้ำในแม่เจ้าก็ได้เนาะ เบิ่งไว้หยังป่าก็
มีได้บ่ ไว้ คือไปตะลงมาหานี่อยู่
ก็จะทำไม้ ยาวๆไว้ตักนะครับ เพื่อความสะดวกสบายในการเก็บปลานะครับ น้ำมาใหม่ค่อนข้างจะยกบ่อยอยู่นะครับ แต่ก็ติดทุกครั้งนะครับ แค่ว่า ติด มากติดน้อยนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ
ออกไม่เลยอันนี้ นี่คือขาจะนี่คือตัวจะลงเงาเนี่ยคดน้อยๆก็พอแล้วมีจำเป็นเลยเนี่ยพอแล้วมันนี่เนี่ยหลายเลย
โอ้
เอาไงที่กระสั้นพวด
ทื่อดีแท้
ถ่ายไปเลย อย่าถ่าย อย่าถ่ายอย่า ของใหญ่ ของใหญ่ละได้ปล่อยไปลุง ปอเออ ไอ้ไม่กุน สร้างตุ่มยายกองอยู่ก็ไม่ได้ ยายกองอยู่ก็ไม่ได้เป็น
เออกูกู
กองนอนเลอะเอ้ยมีทันได้อันนี้หันมา
ทางนู้นก็ติดเยอะอยู่นะครับ
โอ้
ไปไหนไม่ได้เลย ที่นี่ก็ติดจะเดินจากไปก็ตรงนี้ก็ยังติดดีนะครับ
ไปพัดมาหรอกพัดเลยเจ้าสัว
อืม เอาเป็นเอาเนาะอีสานบ้านเฮา
ไปอยู่ได้ไปยัง
ช่วงนี้ นานทีปีหนครับ น้ำมาใหม่ๆนะครับ มันปลามันจะมาดีก็ช่วงนี้แหละครับ
เร็วๆตุ้มแหละ คุณยายเร็วตุ่มล่ะ
คืนนี้ก็คงจะ
มีไก่ดอกน้ำ
บันเทิงอยู่นะครับแถวๆนี้ กลางคืนจะเป็นปลาหนังนะครับเขาว่า เป็นปลาบึกปลาเอ่อ
ลุ่นปลาขาว
กายนะครับปลาขาวก็มีนะครับ ติดอีกแล้ว โอ้
ปาด
ห้องตุ้ม เด้ออย่าอย่าไปโต้งเอาห้องตุ้ม
มันเอาวันที่หมดน้อยเอาห่างๆกว่านี้
เอาห่างสำเร็จอีขนาดมันเสพโห
จักเซนอันนี้นะ
สองห้าพอแห้ง
สองเส้นห้านะ
อืม
มันเสพโห
เอาไหม
ก็เลยโต๊ะอีลูกโต๊ะหื่น
คนละตกน้ำได้อัน
ลูกโต๊ะหื่น
ก็ยาละโพมันอยู่นี่ให้มันอันนั้นโลดเฮ้ย
อืม
เอ้ยเบิร์ด
ต้องให้ผมลงไปงม
กระต้องโต๊ะได้กระต้องโต๊ะ
บ่ปลาดิดมางม <laughs> เพิ่นคือขี้คุยเลย
กระต้องนั่งตุ้มละโต๊ะกะไข่
ดงโตเกิบกันไปทิมที่เลอดง เกิบยาย
เนี่ย
บอ
เออเจ้ากาแฟกระเด็นอันนี้กาแฟปลาเอออย่าง เออเมื่อ
เวลาตกน้ำได้คือเมียไปแช่น้ำแข็งไว้
มีมีที่แซ่เลยขนาด น้ำย่างกระติด
ฮะ
ลอกต้องใส่ตัวใหญ่ๆกว่านี้
ตัวจังบาทพอเนี่ย
ฮะ
จังบาท
ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ตัวนี้นะ
ซื้ออยู่โฮมช็อป ซื้อตัวละร้อยซื้อตัวละร้อยห้าสิบเลย ใหญ่กว่านี้
เออสุดนะ เก้าบาท โอ้ยเป็นกิโลบาท
ฮอด
ว่างเจ้าเมื่อฮันนั่น คือปานนี้ได
โอ้
สองบาท
คือก็เป็นเพ้อมาแน่มาแน่
มาเอามาเอาขันบาทนี้แบบนั้น
น่าจะตำแล้วเขาเลยแล้ว ถ้าจะลงถ้าแค่มีที่ที่เลยมันจะได้
ได้ย่อน้ำแห้งจะได้หลายบ่
เห็นบอก
นี่
น้ำแข็งเก้าบาท
โอ้เยอะแยะ
ผู้เฒ่าก็เป็น
เขาขายให้เท่าไหร่ครับนี่
สองร้อยครับ
สองร้อยบาท โอ้หลายกิโลอยู่นะครับ
เพิ่นให้ตังค์ให้ไปกินนี่สินะครับ
ครับผม ครับผมวันนี้ก็ต้องขอ ลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คือวันนี้จะ เน้นพามาดูการ หาอยู่หากินนะครับ แบบวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ของชนเผ่าผู้ไทยนะครับ การยกยอหรือว่าตึกสะดุ้งนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปสไตล์นี้แหละครับ การหาอยู่หากินบ้านๆนะครับ ตาม ฤดูกาลนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
อันจะมี ไปแล้วเซลโหโหยตาห้างเก่าๆตาจะลุง ห้างแล้ว ก็สูบยาแล้วเหม็นตา
ไม่ใช่เจ้าของ
อันนั้นมัน อันน่ะไม่น้อยเดี๋ยวกันป้อมไปมองมองไม่รู้ ไม่รู้
ทำเรือสวยลูกเต้าลูกโตสุภาพกินข้าวกินน้ำได้
โคดะไม่ได้ดอก